สวัสดีครับบ้านทดลอง DIY วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับดินสอ ประวัติของดินสอมียาวนาน ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีก่อน นักบวชชาวสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องเขียน เกี่ยวกับขนขนนกสมัยก่อน แต่มันมีคน มีราคาค่อนข้างจะแพงแล้วก็หายาก ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค้นพบวัตถุดิบ ในการทำดินสอ ในทุ่งแห่งหนึ่งก็คือทุ่งเลี้ยงเลี้ยงแกะนั่นเอง มันมีพายุพัดผ่านมาทำให้ต้นไม้ ล้มระเนระนาดจนเห็นรากแล้วก็ ดินใต้รากนั้นน่ะมันเป็นสีดำ ชาวเลี้ยงแกะเลยเอาไปขีดไปเขียนดู มันก็ทำให้ขีดให้เขียน ขีดเขียนชัดเจนเขาก็เลยมา ทำในการค้าขายในเกี่ยวกับแกะอะไรพวกนี้แหละเออ มันก็คือแกแกนไฟเขาเขาเรียกว่าแกนไฟเนาะเออก็คือคาร์บอนชนิดหนึ่งนั่นเองแต่ว่าไม่รู้ว่าคาร์บอนชนิดไหนนั่นก็เป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ ผมรู้หน่อยๆนิดหน่อยเนาะเอามาพูดเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าประโยชน์ของมันก็ เราก็รู้กันอยู่เนาะว่ามันสามารถเอามาเขียนวาดภาพออกแบบอะไรต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราทุกอย่างเลยก็ว่าได้เนาะ คืออีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะไม่ไม่รู้ก็คือ แกนดินสอเนี่ย มันสามารถเป็นโมดูลได้ยังไงล่ะ เออ ผมผ่าออกมาละซีกหนึ่ง ผมจะทดลองให้ดู แน่นอนว่ามันสามารถเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้เนาะอย่าไปชี้ไฟฟ้าแล้วครับคือ มันอาจจะจะช็อตก็ได้เพราะว่า มันขึ้นชื่อว่าดินอาจมันอาจจะช็อตเนาะ นะผมจะทดลองให้ดูนี่คือปลายของดินสอเนาะนี่คือต้น ตอนต้นของมัน ปลายเนาะดูกระแสไฟฟ้าประมาณนี้เนาะ นี่คือตอนต้นครับดู สว่างกว่าเนาะ อันนี้ก็ปลาย เห็นไหมชัดเจนเลยเนาะ ก็คือ มันสามารถต้านทานไฟฟ้าได้ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งเนาะ คือมันสามารถปรับระดับไฟได้ก็คือที่ปรับระดับไฟก็คือเขาเรียกว่าโมดูลนั่นแหละ พูดไม่ค่อยชัดโมดูลนะเนาะเออ เนี่ยก็คือมันสามารถเอามาดัดแปลงหรือทำเป็นโมดูลได้ก็คือปรับไฟขึ้นลงนั่นแหละเออ อ้าวตีละ คือ ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเพราะอะไรเหรอ อยากรู้เหรอก็คือโมดูลของผมพัง ผมคือเนี่ย ผมเอาไปทำพัดลม แล้วมาดันพังเพราะว่ามันโดนกระแสไฟฟ้าแรงเกินโมดูลพังเลยผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะเนี่ย แพงเลย เอาไปมาผมเลยไม่อยากจะซื้อมาละมันมัน ดูมัน มันแบบว่ายังไงล่ะ คือ มันพังเร็วเกิน ถึงจะใช้ได้แป๊บนึงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของมันเนาะ บางอย่างเนาะ ในคลิปหน้าคือผมจะทำ โมดูล ขึ้นมาจากเนี่ยแหละ จากแกนดินสอนี่แหละ คือผมจะจะเอาจากไส้นี่ก็คือไฟเบอร์จากไส้ถ่านนี่แหละแกนถ่านนี่แหละ มันก็คล้ายๆกับแกนดินสอเนาะ ผมจะลองทำโมดูลทดลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงไหมสามารถปรับไฟขึ้นลงได้ไหม แน่นอนว่ามันอาจจะปรับได้เนาะนิดหน่อยแต่ว่า เฉพาะไฟฟ้าสิบสองโวลต์มันก็สามารถปรับได้เนาะแต่ว่าแรงกว่านั้นก็ไม่สามารถอาจ จะปรับได้ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันสามารถทำได้เนาะ อ่ะ งั้นประโยชน์ของดินสอเรารู้ไปแล้วเนาะว่ามันอีกหนึ่งอย่างของมันคือ ทำอะไรได้ในงาน DIY เนาะ งั้น วันนี้บ้านทดลอง DIY ขอบคุณมากครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ